สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้พี่ต้านะคะ จะมาให้ดู Big M ป้ายแดงคันนี้นะคะ Big M ป้ายแดงคันนี้นะคะต้าให้ดูก่อนว่านี่คือ Nissan Big M ป้ายแดงนะคะ ตัวใหม่ของ 2020 เลยนะคะ อันนี้นะคะ แรงดีไม่มีทรยศแน่นอนนะคะส่งมาจัดห้องเครื่องนะคะ อัพเวอร์ชั่นเก็บสายไฟนะคะ เพิ่มเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะคะ พัดลมไฟฟ้านะคะ พร้อมเก็บสีห้องเครื่องใหม่เลยนะคะ ปะผุใหม่ทั้งคันในห้องเครื่องนะคะ บอดี้รอบนอกลูกค้าไม่มีความสนใจเลยนะคะเราให้ดูก่อน เก็บสีห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อภินิหารยูโร 3 2005 นะคะท่อแอร์ซิ่งนะคะ อินเตอร์ สวยๆแบบนี้เลยนะคะหม้อน้ำปีเนียมนะคะ พัดลมไฟฟ้าพร้อมจัดวาง remap กล่องหลักเรียบร้อยนะคะ การันตี ความทนเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เป็นคลัตช์ BK นะคะ ของเจกนะคะ นิ่มแต่เอาอยู่แน่นอนนะคะ การันตีเลยขับใช้งานสบายๆนะคะ โชว์ให้ดูนะคะของความสวยของ Nissan Big M คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเกี่ยวกับ Nissan Big M คันงามคันนี้นะคะ ป้ายแดงเลยนะคะ เป็นโร่ป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูความไวกันนะคะ ว่าขับขี่ การใช้งานเนี่ยเป็นสเต็ปใช้งานบ้านๆนะคะ
ลูกค้าเน้นเดิมทุกอย่างอ่ะ ลูกค้าเน้นเดิมทุกอย่างเดิมที่เดิมปั๊มเดิมอะไรเดิมวิ่งหัวน้ำแข็ง
ใช้วิ่งส่งน้ำแข็งนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันภายในกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า Nissan Big M ป้ายแดง 2020 บายโหน่งดีเซลนี่เป็นประมาณไหนเนาะโอเคนะคะ เราตัดมาดูทางด้านในกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้
เป็นรถ
รถขับมือเดียว
เพราะว่าอีกมือนึงต้องขับต้อง
อีกมือนึงจับประตูไว้
จับประตูไว้นะคะ เป็นรถหัวเดี่ยวนะคะอันนี้เป็นรถหัวเดี่ยว ด้านนี้มนต์หลวงพ่อให้ก่อน
ขับดีมากเลยนะ
พื้นพื้นนะคะ104นะคะ ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะ ขับสบายๆนะคะ ใช้งานชิลๆเลยนะคะ200นะคะ วิ่งได้นะคะ200นะคะ ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะ แรงดีไม่มีทรยศแน่นอนนะคะ ใครอยากได้ความแรงแบบนี้นะคะ
220
ติดต่อร้านโหน่งดีเซลได้เลยนะคะ โหน่งดีเซลไม่สนับสนุนการขับแข่งบนหลังถนนนะคะ อันนี้ให้ดูความไวแล้วก็การใช้งานของรถยนต์นะคะ ซ่อมบำรุงนะคะฟิตเครื่องยนต์โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ตกแต่งศัลยกรรมความงามรถยนต์นะคะ อันนี้ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะ อย่าลืม
ก็ขับดีนะรถเก่าๆอย่าเพิ่งไปทิ้ง
ดูแล รถยนต์กันได้นะคะ
มีรถเก่าๆอย่าไปทิ้งเอามาจัดตรงเอาไว้ใช้งานวิ่งคลาสสิกคลาสสิกสวยๆ
ฝากกดไลค์นะคะ
แปลกสวย
ฝากกดแชร์นะคะ ฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านนะคะโหน่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศค่ะ